เอียดยิบ นะ ยิ่งถ้าใช้เอกสารเท็จด้วย มันก็เป็นความผิดตามมาตราสองร้อยหกสิบสี่ เรื่องการปลอมแปลงเอกสาร มันก็ระบุชัดครับกฎหมายนี้ ว่าผู้ที่ได้สร้างเรื่องขึ้นบางส่วนของเอกสารเป็นเท็จ หรือเพิ่มเติม หรือแก้ไขด้วยวิธีอื่นใดซึ่งเอกสารที่แท้จริง หรือประทับตราหรือลงรายชื่อเป็นเท็จในเอกสาร โดยประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่บุคคลอื่นหรือประชาชนถ้าการกระทำดังกล่าวเนี่ยได้กระทำเพื่อให้บุคคลใดเชื่อว่าเป็นเอกสารที่แท้จริง ผู้นั้นมีความผิดฐานปลอมแปลงเอกสาร คุกกี่ปีครับคุกสามปี โทษปรับ หกพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ แล้วความผิดในมาตราหนึ่งหกหนึ่งเนี่ย มันก็ระบุชัดเจนว่าผู้ใด เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารกรอกข้อความลงในเอกสารหรือดูแลเอกสารกระทำการปลอมกระทำการปลอมกระทำการปลอมปลอมเอกสารโดยอาศัยโอกาสที่ตนมีหน้าที่ตรงนั้น ก็ต้องติดคุกไม่เกินสิบปีปรับไม่เกิน สองแสน บาท ฉะนั้นความผิดมาตราหนึ่งหกสอง มันระบุว่าผู้ใดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ทำเอกสารรับเอกสารหรือกรอกข้อความลงในเอกสาร กระทำการดังต่อไปนี้ ในการปฏิบัติหน้าที่ มันก็มีความผิด เช่น รับรองหลักฐานว่าตนได้ทำกระทำการอย่างใดอย่างหนึ่ง ต่อหน้าตนอันเป็นความเท็จ รับรองเอกสารอันเป็นความเท็จโอ้โหยาวเหยียดเลยพี่น้องทั้งหลาย นะที่ฟังผมวันนี้อย่างน้อยก็ได้ความจริงมาที่ประจักษ์ นะส่วนมันจะเป็นยังไง แล้วแต่ศาล เราก็ต้องตามไปดูกัน เริ่มต้นวันพรุ่งนี้ ที่แพทยสภาจะได้มีการประชุมกัน นะ แล้วก็จะรู้ว่า หมอคนไหนจะโดนบ้าง ถ้าหมอคนไหนโดนแพทยสภาก็สั่งให้ สั่งให้เพิกถอนใบอนุญาตเลยนะครับ แล้วคนนี้อีกคนที่โดนเนี่ยจะมีความผิด มีความผิดที่รักษาเท็จ รักษาเท็จของคนที่ป่วยทิพย์คือไม่ได้ป่วยจริงคือป่วยทิพย์โอ้ยมันยุ่งอีลุงตุงนางกันเลย งานนี้ยุ่งอีลุงตุงนางกันเลยล่ะ ฉะนั้นที่ผมเอามาเล่าให้ฟังวันนี้ มันเกิดได้ทั้งนั้น แม้กระทั่งข้อหาแหกคุก เพราะ ถ้าเขาให้คุณนอนโรงพยาบาลซึ่งเปรียบเสมือนเป็นเรือนจำ แล้วคุณไม่นอน คุณมีรถมารับเพื่อไปนอนบ้านจันทร์สองล่า เขาก็ต้องมองตามกฎหมายมองว่าคุณแหกคุกไง แหกคุกเวลาคุณนัดใครนัดพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์มาพบที่โรงพยาบาลนัดนัดบิ๊กโจ๊กมาพบโรงพยาบาลแล้วคุณก็ตะลีตะเหลือกมาพบกันที่โรงพยาบาลให้คนคิดว่า คุณนี่นอนคุก นี่แหละครับที่ผมบอกว่า มันอาจจะเจอข้อหาแหกคุกได้อย่างที่ว่า ฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ประชาชนสนใจและก็ตามดูกัน ผมก็ตามเรื่องนี้ดูกัน แต่ก็ดูด้วยความเป็นธรรม ดูด้วยความยุติธรรมซึ่งศาลเขายุติธรรมอยู่แล้วเขาไม่ได้กลั่นแกล้งใครหรอก นะผิดก็คือผิดถูกก็คือถูก ฉะนั้นตามดูกันครับท่านทั้งหลาย นี่คือข่าวทะลุไมค์ที่ทะลุทะลวงมาให้ท่านทั้งหลายได้ดูได้ชมได้ฟังกัน นะ